นี่พวกเธอฟังนะ ถ้าเธอไม่ยอมออกจากโรงเรียนแล้วก็ฉันจะออกเอง
พูดอะไรนะเราอยู่ไม่ได้นะถ้าไม่มีเธอ
ฉันเรียนกับยายร่างแฝดนี่ไม่ได้หรอกประสาทเสียกันพอดี
ไดอาน่าเธอไม่เข้าใจเหรือว่ายายนั่นบอกทุกคนว่าเธอเป็นฝาแฝดน่ะ
อาเทมฝาแฝดอะไร ฉันถามแม่แล้ว แม่บอกว่าฉันไม่มีฝาแฝดอะ
ไดอาน่าฉันดูก็รู้ว่ายายนั่นทำหน้ามาน่ะ
ทำหน้าอะไรเหรอจูลี่
ไดอาน่ายายนั่นพยายามทำให้เหมือนเธอเปลี่ยนลุคหาว่าเธอเรียนที่ไหนแล้วก็ตามมานี่ยังไงล่ะไม่เข้าใจเหรอ
ใช่แน่ยายนั่นจะมาแย่งตำแหน่งเธอไปอ่ะใช่แล้วมันก็ได้ผลด้วย
ดีมาก ดูทรงแล้วนายคงจะชอบเธอละสิ เห็นจ้องเธอไม่หยุดเลยนะ
ดีมากเลือกเลยนะวันนี้นายชอบคนหนึ่งพรุ่งนี้ก็ชอบอีกคนนึงอ่ะยูเลียมาชาเอวา
พูดอีกก็ถูกอีกอะ
ใช่มันยากนะไดอาน่าเรื่องนี้มันซับซ้อนมากใช่มันซับซ้อนเกินไปแล้วฉันจะเลือกใครล่ะไดอาน่าหรือเลดี้ไดอาน่า
ดีมาก นี่นายล้อกันเล่นเหรอ
ดีมากนายห้ามเลือกยายไดอาน่าปลอมนั่นนะนี่เลดี้ไดอาน่าตัวจริงเสียงจริงอ่ะ
ก็แค่นี้แหละ
ไดอาน่าเราต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่ร่างแฝดนั่นจะมาแย่งตำแหน่งเธอไปนะ
อือหือดีมาอยู่นี่นี่เอง อ๋อหวัดดีทุกคน ฉันตามหานายทุกที่เลยนะดีมา นายมาทำอะไรที่นี่กับคนพวกนี้ล่ะเนี่ย
หวัดดีฉันกำลังตามหาเธอเหมือนกันแต่ฉันหาไม่เจอมากนายพูดบ้าอะไรไดอาน่าก็อยู่นี่ไง
ฟังนะเธอมันปลอม
ทำไมเธอเอาแต่มองดีมาล่ะ ถ้ามองอีกระวังจะซวยไม่รู้ตัวนะ ฉันจะหาซีนให้เธอ แล้วก็จะพาแม่มาพิสูจน์ว่าจริง ๆ แล้ว เธอไม่ใช่ฝาแฝดฉันเลยสักนิดเดียวอะ
ตามนั้นถอนตัวตั้งแต่ตอนนี้จะดีกว่านะ
ฟังนะ ทำไมเธอต้องมาเลือกแทนดีมาล่ะ ดีมาเลือกเองได้ ฉันพูดถูกไหมดีมานายตัดสินใจว่ายังไง มารอดูดีกว่าว่าระหว่างเราสองคนใครคือเลดี้กันแน่
ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ยไว้ฉันจะเลือกหลังเลิกเรียนแล้วกัน แย่แล้วดีมากกำลังเจอปัญหาไดอาน่าอย่าโกรธเขาเลยนะเขาแค่สับสนนะ
ฟังนะไดอาน่าดีมาต้องเลือกฉันแน่นอน ต่อให้เราดูเหมือนกันแค่ไหน ฉันก็เจ๋งกว่าเธออยู่ดีแหละ เก็ตปะ ฉันเหนื่อยกับเธอมากเวอร์
ไดอาน่ายายปลอมนั่นมาจากแก๊งไหนน่ะ
เธอมาจาก 10B
ไปหาแก๊ง 10B ตอนพักเบรกกันเถอะ
ไม่ละจูลี่ เราต้องหาข้อมูลเธอเพิ่ม แล้วก็สร้างซีนให้เธอซะ
โอเคได้ไปสั่งสอนเธอกัน
ได้ไปกันเถอะ
อาเทมมัวรออะไรอยู่ไปกันได้แล้ว
ฉันกำลังไปนะ
สาวๆดูสิ ฉันไม่รู้จะเลือกน้ำหอมอันไหนดี Dior หรือเอเรราดีอะ Dior ไหมอย่าหน้ามาช่วยฉันเลือกลิปกลอสดีกว่าว่าจะใช้อันไหนดีชุ่มชื้นหรือว่าเพิ่ม volume ดีอะไลล่าเธอจะเพิ่ม volume อีกทำไม เอาชุ่มชื้นดีกว่า
สาวๆมาสคาร่าที่ฉันซื้อมาใหม่มันดีมากขนตาฉันพุ่งขึ้นฟ้าเลยล่ะ
มาดูเชียร์ขนตาเธอจะสูงเท่าฟ้าได้ยังไง
สาวๆฉันจะไปโรงเรียนทั้งอย่างนี้ได้ยังไงล่ะฉันล้างหน้าแล้ว
สาวๆนี่พวกเธอไม่รู้เรื่องเครื่องสำอางเลยใช่ไหมเนี่ย
อะไรนะ
อะไรนะอาเทม
นายจะบอกว่านายรู้เยอะงั้นเหรอ
ยาน่าใช้แค่น้ำหอมดีออก็พอส่วนเธอไลล่าแค่ลิปสติกก็พอแล้วไม่ต้องมีกลอสหรอก
ว่าไงนะนี่นายพูดจริงปะเนี่ยนายจะแนะนำเรางั้นเหรอ
อาเทมนายเป็นผู้ชายคนเดียวในกลุ่มเรานี่นานายรู้เรื่องเครื่องสำอางเยอะเลยล่ะ เดี๋ยวนายก็จะเริ่มแต่งหน้าแล้วล่ะสิ
ไม่เอาน่าสาวๆ ฉันเป็น beauty blogger มาตั้งนานนะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ฉันยุ่งอยู่ตลอดเดือนธันวาเลย เธอน่าจะมาหาฉันช่วงมกรานะ
อาเทมเนี่ยอย่ามาหลอกพวกเราเลยดีกว่า beauty blogger อะไรกัน
นี่พวกเธอไม่เชื่อฉันเหรอ นี่ไงงานฉันน่ะ
หา
นายบอกว่าเราไปหานายได้เมื่อไหร่นะ มกราใช่ไหมจองให้ฉันคิวแรกเลยนะคิวแรกของฉัน อย่าน่าฉันคนแรก อยากแต่งหน้าจริงๆนะ ฉันด้วย
อาเทมนาย contour เป็นไหมอะ
มารุเซีย ถ้าเกิดว่าเธอจองแล้ว ฉันจะ contour ให้นะ
ฉันอยากเติมลิปกับมีคิ้วสวยๆบ้างอะนะซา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 ดูนี่สิว้าว
อะไรเนะ
เธอเห็นไหมสาวแฝดนั่นกำลังทำแต้มอยู่อะเธอจูบแก้มดีมาก
สงสัยจังว่าเลดี้ไดอาน่าจะรู้สึกยังไง
พวกเธอรู้ไหมว่าดีมาปิ๊งแฝดไดอาน่าละ
เขาชอบอะไรในตัวหล่อนกันนะ
เธอเป็นร่างแฝดไดอาน่านะ
เหมือนกันเดีย
สาวๆไม่เอาหน้าต่างสิ เธอดูเจ๋งกว่าเลดี้ไดอาน่าตั้งเยอะน่ะ คอสเตีย ฉันมีอะไรจะบอกนายอ่ะ ตอนนี้เกิดเรื่องแล้ว ดีมานายจะบอกอะไรฉันน่ะ เรื่องที่นายชอบแฝดไดอาน่าเหรอ นายรู้ได้ยังไงเนี่ย คอสเตีย ดีมานายคิดว่าไม่มีใครดูออกเหรอ นายเอาแต่จ้องเธอขนาดนั้นน่ะ คอสเตีย ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะเลิกกับเลดี้ไดอาน่าวันนี้ แล้วไปขอแฝดเธอออกเดทดีมาฉันแนะนำเธออย่าเลย แค่เรื่องนี้ก็ยุ่งจะแย่แล้ว นายอยากได้แฝดเธอทำไมในเมื่อนายมีไดอาน่าตัวจริงอยู่ ฉันไม่รู้อ่ะ เธอเจ๋งกว่ามั้ง
เธอเจ๋งกว่างั้นเหรอ ได้ดีมาก ไปหายายปลอมนั่นซะ แล้วฉันจะหาแฟนใหม่ที่เท่กว่านาย
เธอพูดถูกไดอาน่าดีมาจะต้องเห็นว่าควรเลือกอะไรอะ
ว่าไงนะ อาเทม นายจะเลือกใครอ่ะ อย่าเอาฉันไปยุ่งเลยเพื่อน ฉันไม่เลือกใครทั้งนั้น นี่ไม่ใช่เรื่องของฉัน
จะว่าไปนี่นายหลงทางเหรอดีมากมาทำอะไรที่โต๊ะฉันน่ะ
โอ้จริงสิ ฉันก็คิดว่ากลิ่นอะไรเหม็นจังที่แท้ก็เก้าอี้เธอนี่เอง
เหม็นงั้นเหรอ โอเคดีมากฝากไว้ก่อนเถอะ แล้วเจอกันตอนพักเบรกนะ ไง ฉันมาขัดจังหวะหรือเปล่า ฉันมีเรื่องจะพูดกับนายนะดีมาก
ได้สิ
ดีมากอย่าเชียวนะ
เธอสั่งฉันไม่ได้หรอกนะ
ได้งั้นก็ไปอยู่ 10B ซะ แล้วนายก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีกแล้วนะ ทำถูกแล้วล่ะดีมาก
ไดอาน่าปล่อยเขาไปอย่าไปสนใจคนทรยศนี่เลย
ไม่ต้องห่วงไดอาน่า เดี๋ยวดีมาก็รู้เองว่าเธอเป็นใคร ยังไงเธอก็เป็นคนที่พยายามเป็นไม่ได้หรอก
รู้อะไรไหมหนุ่มๆ กว่าเขาจะเข้าใจมันก็จะสายไปแล้วล่ะ ฉันไม่อยากคิดเรื่องเขาแล้ว ฟังนะดีมาก ฉันชอบนายมาก เราเดทกันไหม ฉันเชื่อว่าเราจะเป็นคู่ที่เจ๋งที่สุดเลยล่ะ
ได้สิ ฉันก็ว่างั้น
มารูเซียอะไรน่ะ ไปดูกันเถอะ อะไรน่ะมารูเซีย
อะไรนะมารูเซียดีมากกับฝาแฝดไดอาน่านะ
ดีเลยดีมาก ฉันจะจัดการเรื่องเลดี้ไดอาน่าเอง ไหนๆตอนนี้เราก็เป็นแฟนกันแล้ว งั้นพรุ่งนี้ฉันจะแปลงโฉมให้นายเองละกัน
เราเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
ใช่ดีมาก เราบอกว่าเป็นแฟนกันได้แล้ว
แล้วคิสล่ะ
ได้สิ ฉันจะคิสแก้มนาย
สาวๆดูอะไรกันน่ะ เธอกลัวใครเหรอ
เปล่าอาเทมดีมากกับแฝดอยู่ตรงนั้น
แล้วเธอก็คิสแก้มเขาสงสัยจังว่าไดอาน่ารู้ไหม สาวๆเราต้องไปหา 9A แล้วบอกเรื่องนี้ให้ไดอาน่ากันเถอะไดอาน่าต้องรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่กับฝาแฝดของเธอ
ใช่คู่รักหวานแหววเชียว ไดอาน่าไดอาน่า
ฉันไม่รู้เธอรู้เรื่องนี้หรือยังแต่มีเรื่องแย่เกิดขึ้นตรงโถงทางเดินมีอะไรเหรอดีมากกับฝาแฝดฉันหรือไงใช่เธอคิสแก้มเขาเลยล่ะ
ใช่ 2 ครั้งเลยนะ
ไดอาน่าไปดูกันเถอะพวกเขายังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะ
ไดอาน่าทำไมยังนั่งอยู่ล่ะไปดูกันเถอะหรือว่าเธอไม่สนแล้ว
จูลี่ฉันไม่สนแล้วเขาจะทำอะไรกับยายปลอมนั่นก็แล้วแต่เขาเถอะฉันไม่ต้องการเขาแล้ว
ไม่ได้นะไดอาน่าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่ไปดูหน่อยเถอะ
จูลี่
ไปเถอะ
ใช่ไปเถอะไดอาน่าเธอต้องไปดู
พวกเขาอยู่ไหนไปกัน ไปกันไปกัน
ไปกันไปกัน
อยู่ไหนแล้วน่ะ
ฟังนะเลดี้ไดอาน่าดีมากกับฉันเป็นแฟนกันแล้ว
ใช่เราเป็นแฟนกัน
สาวๆพวกเธอเรียกฉันมาทำไมมาดูพวกเขาคิสกันเหรอฉันว่าเขาหลงยายนั่นแล้วล่ะ
สาวๆเราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้นะ
สาวๆอย่าไปสนใจพวกนั้นเลยเดี๋ยวพวกเขาจะได้ใจเกินไปอ่ะฮะ
ใช่
รู้ไหมไดอาน่าฉันมีความสุขมากที่เห็นพวกเขาอิจฉาพวกเรา
แล้วไงพวกเขาทำอะไรไม่ได้หรอกปล่อยให้อิจฉาไปเถอะพอกันทีทุกคนดีมาจะไม่ได้เข้าห้องนี้อีกแน่ทุกคนคะดีมาเป็นคนตีสองหน้ากดไลค์และกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะและตอนนี้เราเลิกกันแล้วบายนะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อาเทมนั้นไม่ถูกเราต้องจัดการกับดีมาสิคอสเตียเราไม่ทำอะไรทั้งนั้นฉันให้โอกาสตีสนิทกับเลดี้ไดอาน่าแล้วว่าไงนะนี่คือสาเหตุที่นายไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหม
อาแทมฝาแฝดคนไหนล่ะฉันเคยถามแม่แล้วฉันไม่มีฝาแฝดนะ
ไดอาน่าฉันรู้นะว่าเธอทำหน้ามาน่ะ
แน่สิจะมีอะไรอีกล่ะ <laughs> ดีมากนี่นายล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ดีมากนายจะไปสนใจไดอาน่านั่นไปทำไมนี่โอ้โอ้โอ้
ยาน่าเลือกน้ำหอมดีออส่วนไลล่าเบลเบล <laughs> นี่ไงบล็อกฉันน่ะ
หา
ได้สิ
ดีมากอย่างบังอาจเชียวนะ
เธอไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉันที่นี่
เธอก็รู้จูลี่ว่าฉันไม่สนหรอกเธอก็รู้จูลี่ว่าฉันไม่สนอะไรพันนั้นหรอก อาแทมฝาแฝดคนไหนล่ะฉันเคยถามแม่แล้วฉันไม่มีฝาแฝดนะ
ไดอาน่าฉันรู้นะว่าเธอทำหน้ามาน่ะ
แน่สิจะมีอะไรอีกล่ะ <laughs> ดีมากนี่นายล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ดีมากนายจะไปสนใจไดอาน่านั่นไปทำไมนี่โอ้โอ้โอ้ หา
ดีมากอย่างบังอาจเชียวนะ เธอก็รู้จูลี่ว่าฉันไม่สนหรอกเธอก็รู้จูลี่ว่าฉันไม่สนอะไรพันนั้นหรอก